ปัจจุบันนี้ทางอำเภอกันทรลักษ์ของเรานะคะ สามารถขุดได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด แปลงด้วยกันนะคะ เป็นงบกรมการพัฒนาชุมชนทั้งหมด สิบเก้า แปลง และที่เหลือเป็นงบของเงินกู้ แล้วเราคาดว่าใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ทางงบกรมของเราจะสามารถทำ ทำสัญญาได้ครบสัญญา แล้วก็มีการทยอยขุดไป ตอนนี้เราสามารถขุดขุดได้ในส่วนของที่เป็นโฉนดนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง แปลงด้วยกัน ทั้งเงินกู้และงบของกรมการพัฒนาชุมชน เราสามารถขับเคลื่อนตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรค โครงการโคกหนองนานะคะที่ประสบความสำเร็จของอำเภอของเราก็คือ อันดับแรกก็คือเรื่องของการวางแผนในการทำงาน ในฐานะที่เป็นผู้บริหารพัฒนาการอำเภอต้องบริหารงานตั้งแต่องค์กรภาคีเครือข่าย เนื่องจากว่าเป็นโครงการใหม่ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนนะคะหน่วยงานอื่นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง อันดับแรกคือในเรื่องของนายช่าง คือเราประสานช่างทุกคนเป็นนายช่างที่เคยทำงานเกี่ยวกับการศึกษา ของโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลมาก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำแนะนำที่ดีที่สุด ต้องทำอะไรบ้าง วางแผนตั้งแต่ล่วงหน้านะคะ การกำหนดราคากลางเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.ของช่างนะคะ เป็นคนกำหนดราคากลาง แล้วก็ให้คำแนะนำกับเรา ซึ่งตรงนี้เราถือว่าองค์ความรู้ตรงนี้เป็นองค์ความรู้ใหม่ คำแนะนำของเขาทุกอย่างนั้นมีคุณค่ามากเลย เมื่อเราประสานภาคีเครือข่ายได้แล้วการวางแผนก็สำคัญที่สุดเรื่องของคนคนของเรา พัฒนากรต้องเรียนรู้ในเรื่องของแบบต่างๆ ที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดมา พัฒนากร นพต ตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ นพต เรามีการฝึกอบรมน้องตั้งแต่บรรจุเข้ามาครั้งแรกเลยนะคะ ให้ความรู้เรื่องของแปลง เรื่องของโคกหนองนา เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เขาสามารถอ่านแบบแปลงได้ โดยมีนายช่างอบตเป็นพี่เลี้ยงให้ ครัวเรือนต้องรู้ว่าแปลงที่เขาจะต้องดูต้องใช้นั้นคือแปลงอะไร ให้เขาเลือกตามความต้องการ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้ผลิตแบบแปลงต่างๆ มาให้ครัวเรือนเลือกนะคะ ตามบริบทของเขา ตรงนั้นคือการกระบวนการตัดสินใจ ซึ่งทางนพตและพัฒนากรนะคะ ต้องไปนั่งรับฟังความคิดเห็นของเขา เขาต้องการจุดตรงไหน สามารถดำเนินการได้หรือไม่ ต้องมีการตัดสินใจร่วมกัน ผู้รับเหมานะคะ ได้เดินทางมาหาเรา แล้วก็ขอมาขอดูแบบ แล้วก็ให้นายช่างนะคะ มาอธิบายเรื่องแบบแปลงให้กับผู้รับเหมาได้รับทราบ ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชน นพต ผู้รับเหมานายช่างจะต้องเป็นองค์ประกอบเดียวกัน ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เราขอทดลองหนึ่งแปลงก่อนนะคะ ผู้รับเหมาทุกคนต้องมีแปลงทดลองคนละหนึ่งแปลงก่อน โดยทำตั้งแต่หนึ่งไร่ก่อน ทดลองขนาดเล็กก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วเรามามาถกเถียงมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน นี่คือความร่วมมือร่วมใจการร่วมแรงและก็การเข้าใจกันนะคะในการทำงาน ทุกคนเรียนรู้ร่วมกันทั้งหมด ทุกคนมีการตรวจสอบซึ่งกันและกันและมีความโปร่ง ใสในการทำงาน เพราะฉะนั้นโคกหนองนาจะดำเนินการไปได้ต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของภาคีมาทำงานกับเรานะคะ ต้องขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนะคะ ทั้ง ยี่สิบ แห่งด้วยกันที่ให้ความร่วมมือกับพัฒนาชุมชนของเรานะคะ สิ่งที่เหลือต่อไปก็คือเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นเรื่องการเอามือสามัคคีนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ